ดีพี่น้อง FC เบิดสู่สู่คนเนาะ มื้อนี้เฮาสิออกไปยามเบ็ดเนาะพี่น้อง ออกไปยามเบ็ดที่พ่อใหญ่โพเพิ่นใส่เนาะ เพิ่นออกไปก่อนแล้วให้บ่าวพ้วงย่างออกไปนำหลังเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิใส่แล้วแล้วบ่จักพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นสิใส่เบ็ดปลากับเบ็ดกบเนาะพี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดนาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นใส่แล้ว หรือใส่บ่ทันแล้วเนาะ ไปเบิ่งกันพี่น้อง เพิ่นใส่เบ็ดปลากับเบ็ดกบเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังใส่เบ็ดกบบ่จัก ยังเหลือจักหลัง
เหลือ 10 หลังบ่ สอง
พอบ่ใส่ซ่ำนี้
สี่ หก แปด 10 นั่นแหละ โอ้ เพิ่นใส่ผ่านมาเบิดแหละ เบ็ด 41 หลัง
ใส่เบ็ดปลาจักหลังวะ
เบ็ดปลาก็สามสี่หลัง
สามสี่หลัง
ประมาณ 14 15 หลัง 14 หลังมาไผนะ
ไปยามเลยบ่
ลูกก็ใส่เบิดก่อน เบ็ดปลานะ
เจ้านี่ อันนี้ยังเบ็ดปลาบ่เนี่ย เบ็ดปลาหาใส่แถวใดวะ
นี่เด้ แถวไฮ่นานี่
ตามแถวไฮ่นาเนาะพี่น้อง เพิ่นใส่เนาะ
นี่มีใส่คือนี่ ถืกเด้ ขยับขยับไป
แม่นบ่ ถืกแล้ว
โอ้ ตัวใหญ่
อื้อหือ พี่น้อง ซ่ำเฮียงหยัง
ตัวใหญ่แท้
<laughs> ตัวใหญ่แฮงที่ปล่อยโพด น้อยโพด
แขนเขียดแท้นี่
นี่ไง
แขนใส่เบ็ดปลาลงหมดเนาะ
มันน้อยโพด ใหญ่โพด
ใหญ่เพียงพอดีปลากิน ปลาค่อ ลองเบิ่ง เอาตัวนี้ใส่
ลองใส่ลองเบิ่งเนาะ กบน้อยเสียบใส่เบ็ดปลา เอาใส่เบ็ดปลาลองเบิ่งพี่น้อง บางทีปลาค่อใหญ่เนาะ มันสิกินได้พี่น้อง ปากมันใหญ่เด้ สวมปุ๊บเลย
ตัวกำก็ยังมีแต่กบน้อยแหละ
กบน้อยโพดเนาะ
กบควรกบน้อยแหละ ผู้เลิกๆ มาหน่อยเดี๋ยวมันก็กบใหญ่
ตอนหัวค่ำ ตอนนี้ก็ 6 โมงปลาย เข้า 7 โมงพี่น้อง ถืกแล้ว กบน้อย
ใส่ลองเบิ่ง
มันเดือนเนี่ย โอ้ นานอันนี้แฮงนี้พี่น้อง นานใหญ่แฮงนี้กบกันเนาะ จักเดือนแล้ว ยังบ่ใหญ่อยู่ กบปีนี้แบบว่าแม่นเพียงละ
ละกบหลายเทื่อหลายซ้ำ
กบหลายเทื่อ บางโตมันก็ใหญ่แล้วพี่น้อง รุ่นใหญ่มันก็มี รุ่นใหญ่ก็มี รุ่นน้อยก็มีเนาะ รุ่นน้อยสิหลายกว่ารุ่นใหญ่พี่น้อง อันนี้ยังเลาะหาใส่เบ็ดปลาเนาะ เบ็ดกบเพิ่นใส่แล้ว ใส่จักหลังบ่เบ็ดกบเจ้าน่
ะ โอ้ เบ็ดกบ 40 ปลาย
โอ้ เบ็ดกบเพิ่นใส่ 40 ปลายเนาะ เบ็ดปลาประมาณ 10 ปลายหลังนี่แหละพี่น้อง มาลองใส่ลองเบิ่งเนาะ เบ็ดปลา 10 ปลายหลัง เอาขี้กันเดือนใส่ มันมักหลูดไวพี่น้อง ขี้กันเดือนนะ มักหลอนไวเนาะ มันกินไวแล้วก็หลูดไว
เลือดแดงจ้ะ ลองเบิ่ง
เนาะ
น้องก็มีเหมือนกันแหละ
ได้ยินปลา เสียงปลาค่อสวบปั๊บเลย ความคิดคือสิโตใหญ่เนาะ ประมาณส่ำด้ามพร้านี่บ่จักพี่น้อง อ๋อ ปลาหลายเนาะ โอ้ ปลาอีหลีนี่เด้ โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อพี่น้อง โอ้ น้อยกว่าด้ามพร้าหน่อยหนึ่งเนาะ เอาแหลมมาอยู่พี่น้อง บ่แม่นโตนี้เนาะ สวบปั๊บของจริงนะ พี่น้อง ไปแล้ว โตใหญ่อีหลีเนาะ โอ้ มันใหญ่แล้วอันนี้ แต่กี้หาแทงเนาะ จักมื้อสิหาไปแทงให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะ หาแทง ยามนี้ก็ได้ปลาหลายแถวเหล่าพี่น้อง แต่ฝนตกนี่โย น้ำไหลเนาะ มันแฮ่งขึ้นมาตามนี้
วางนี้ของมันมานะ
เออ
ใส่ตรงนี้เนาะ
ปลาใหญ่แล้วปลานะ
มันบ่มาจอบดอก มันมาเลาะหา มันหากินปลาซิว ก๊อบ
อ๋อ
ไปเสีย อันนี้แต่บ่มี บ่ใส่ยา ใส่อันเดียวเนาะ บ่
ถ้าหาเลาะแทงอยู่แม่นพี่น้อง ถ้าเห็นความกี้ได้แล้ว ถ้าเห็นคือความเมื่อกี้เนาะ โอ้ อีกพี่น้อง
ใหญ่ๆ บ่ห้ามใส่บ่
ฮะ เออ ตัวใหญ่เสยของไง นี่ เห็นอยู่บ่พี่น้อง นี่ อันนั้นเนาะ โตนั่นล่ะนี่ โอ้ เห็นแต่หัวเหรอ ตัวใหญ่เติบอยู่เนาะพี่น้อง ตัวบักใหญ่เติบอยู่
ได้บ่
ปลาค่อ บ่หลักแฮงอีหลีพี่น้อง เนี่ย อยู่ใกล้ยังบ่หนีอยู่เนาะ <laughs> ตัวบักใหญ่เติบเนี่ย เห็นเลยๆ พี่น้อง กระโดดแล้วมา ลองงุ้มลองดู โอ้ ไปแล้ว กำลังว่าสิลองงุ้ม มาบัดนี้แม่งเหลือสี่หลังเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นสิลองใส่อันในหนองลองเบิ่งพี่น้อง ปลาใหญ่มันสิ ปลาสีใหญ่มันสิอยู่อันแถวหนองพี่น้อง พี่น้อง อยู่บ่อนเลิกๆ เนาะ ปลาใหญ่ๆ นะ
เอามาใส่เบ็ดอาทิตย์
ใส่ในหนอง สามหลังบ่ สามหลังเนาะ
สี่หลัง
สามสี่หลังพี่น้อง
เบ็ดมันลืม มันลืมคาวเนี่ย เอาใส่เลย
ลองเบิ่ง แถวหนองพู้น ปลามันกะบ่อนอยู่พี่น้อง มันกะหลายอยู่เนาะ
ปล่อยกะบ่ทันใหญ่ปานใดดอก
แมงไม้หลายแฮงนี่ตอนนี้นะ
แมงนี่ก็มีแต่ปลาบู
แมงนี่หลายแฮงนี่พี่น้อง จักแมงนี่มันมาตอมหลอดไฟ มาบัดนี้หลังจากเฮาใส่แล้วเนาะพี่น้อง เลาะยามมาเลย
ปลามันใหม่เนาะ มันก็น้อยเลย
บางทีถืกไห้พี่น้อง เบ็ดปลามักกินไวเนาะ ความขี้อยู่ใกล้ๆมันยังแบบมันสวบบ้อมบ้อมบ้อม มันหาบ่ทันได้ถืก ทันได้กินอันนี้พัก หือ แม่นบ่
เออ ไอ้นั่นก็กินปลาน้อย ใส่หลอดแล้วบ่ มันหลอดแล้วบ่หำ
ใส่กบไว้นี่บ่
ใส่ปลานี่ ปลานี่
บ่ เอากบนี่
นี่กบอยู่หลัง
กบเฮา มาเบิ่งหลังกบเฮานะ เออ ยังอยู่ กบยังอยู่เนาะ เอากบใส่แล้วก็เอาขี้เดือนใส่นี่พี่น้อง นี่หลังนี้เฮา หลังจากเฮาใส่แล้วแล้วเนาะพี่น้อง เฮามานั่งหลิ้นอยู่แถวเถียงคราวหนึ่งเนาะพี่น้อง จักลงไปยามเนาะ เทิงยามเทิงเบ็ดกบเบ็ดปลาเลย นั่งหลิ้นแถวเถียงซะก่อน มาบัดนี้พี่น้อง ไปยามเลยเนาะบัดนี้เนาะ
มาแล้ว โอ้
ตั๊กแตนลายควายก็มีอยู่ไงพี่น้อง
เอามา
เจ้าตัวใหญ่กะดอฮะ มึงเนี่ยพี่น้อง เจ้ามางามกะดอ แต่ตั๊กแตนลายเขียวเนาะ เฮาบ่ฟ้าวเอาเนาะ พอบาดมา เฮ้อ เอาเลยบ่ มันมีตัวเดียวนึงเนาะพี่น้อง ตั๊กแตนนี่แฮงแซ่บพี่น้อง กินขั่วเนาะ โอ้ ถ้าห่อใส่ผักอันนั้นเนาะ ผักอีเลิศ ผักอันนี้ไคทองเนาะ แซ่บพี่น้อง โอ้ เบิ่ง เฮาสิจับเอาเลย นี่เนาะ อำลำเลยพี่น้อง ตัวบักใหญ่ๆเนาะ ส่ำนิ้วซี้เฮาเนาะ
เออ นี่ชิบหายมึง นี่เฮ็ดย้อนสวยๆ
ได้เบิดเนาะพี่น้อง หากินยามคืนบ่อึดแนวกินเนาะ แต่เฮาสิดู๋บ่ดู๋ ได้เท่านี้แหละพี่น้อง ถ้าดู๋ก็ได้เนาะ ถ้าดู๋ก็ได้กิน บ่ดู๋ก็บ่ได้กิน มาหายามแถวหนองกันต่อเนาะ เพิ่นออกเพิ่นใส่หลายหลังเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกัน ตอนนี้ก็หากันนี่เนาะ ขึ้นไปนั่งบ่ฮอดประมาณ 5 นาทีแหละพี่น้อง ก็ลงมายามแล้ว คราวเดียว ไปเบิ่งกัน ตอนนี้ยังหัวค่ำอยู่ อยู่ที่หนองนี่เนาะ เพิ่นใส่เนี่ย
ตาเด้อ งามไง ไงตาแดงมันเช้าไง บ่ให้สติเลยเห็นบ่
โอ้
นั่งเฝ้าเห็นบ่
เดี๋ยวมันกระโดดพี่น้อง
เบิ่งตากบลงเลย มันเช้า
อ๋อ ตากบเต็มอยู่
บ่ให้ใส่หลายคนหลอน
หลายอีหลี มันหาบ่กินเนาะ
โอ้ย หลอนเบิดแหละ
หลอนเบิด โอ้ โอ้ บ่ถืกให้เพียงหยัง ฮะ โอ้ บ่ได้ถืก บ่ได้ถืกพี่น้อง โอ้ หลายอีหลีกบนะ มีแต่หลอนเนี่ย หลังนี้ก็หลอนเนาะ ถืกแต่หลังเดียวเนี่ย เนี่ย เนี่ย ถืกแต่ตัวเดียว ใส่เสียบกกเนาะ ถ้าเสียบปลาเนี่ย อาจสิอยู่พี่น้อง เสียบกกมันมักหลุด อ้าว สิหลุดแล้วเนี่ย สิหลุดแล้วคราวเดียวพี่น้อง ให้พ่อใหญ่โพมาหักขาเอาเนาะ พี่น้อง บ่เห็นเนาะตัวนี้เนาะ เพิ่นว่าถืกเนาะ ไปเบิ่งกัน ถืกสองโตเนาะพี่น้อง ในอันนี้เฮานะ ในหนองเฮานะ สองโตกะ โตกะบ่ใหญ่ ปานกลางพี่น้อง ปานกลางเนาะ นี่ อำลำเลยพี่น้อง สองโตมันมัน วันนี้หลังจากเฮายามในหนองแล้วเนาะพี่น้อง ออกมายามแถวนอกกันต่อ บัดนี้เพิ่นใส่แถวตามไฮ่นาบ่อนที่เฮาเคยใส่แหละพี่น้อง มาลุ้นกันว่ามันสิหมานให้คือแต่เก่าอยู่เนาะ แต่เก่าก็ยังได้ 10 ปลายโตเข้า 20 เนาะ ถ้ารวมใส่ถึงตอนเช้าก็ 20 พี่น้อง เบ็ดปลาแหน่ เบ็ดกบแหน่มื้อนี้ รวมผิดพี่น้อง
ยืนใส่ไว้นะ
มาพี่น้อง บัดนี้ถืกแล้วเพิ่นว่าในหนองน่ะ หนองใกล้ๆเถียงเลยเนาะ หนองนี่ หนองเอาหิดพี่น้อง เพิ่นเฮ็ด เพิ่นขุดเมี้ยนเนาะ นี่ ถืกแล้วพี่น้องนี่ เต้นอยู่เนี่ย พอดีงามเนาะ กบส่ำนี้เนาะพี่น้อง เอา เต้น เต้น เอา เต้น เอา นี่ จ่อย <laughs> จ่อยเนาะพี่น้อง
กบเหยื่อ
กบ ฝนบ่ตกหลายแล้วพี่น้อง ฝนบ่ตก บ่ได้ตกเหิงแล้ว มันเลยบ่มีแนวกิน มันอยากจ่อยแหน่พี่น้อง กบตัวนี้ นี่ สามโตแล้วพี่น้อง สามโตแล้ว หมานแล้ว หมานแล้ว มาเลาะยามเบ็ดปลาทั้งเบ็ดกบเลยเนาะพี่น้อง ฮอดหลอนนั่นนี่นะ เบ็ดปลาเฮาเด้บาดนี้ หั่นก็หลอนเนาะ เบ็ดปลามันมักกินไวแล้วก็หลุดไวพี่น้อง ปลา ถืกให้เฮานะแม่เนาะ นี่ เอาบ่ถืกซ้ำหลังนี่ หาเลาะต่อบัดนี้ เบ็ดปลาเนาะแถวนี้เนาะพี่น้อง ใส่เบ็ดปลาแถวนี้ เห็นปลาอยู่คือบ่ถืกว่ะ เห็นเป็นโตบักใหญ่เติบพี่น้อง คือบ่ถืกให้เฮาอยู่ อ๋อ บ่ถืกเบ็ดปลาเฮาเนาะพี่น้อง ใส่เบ็ดกบนำเพิ่นว่า
การเบ็ดกบเนาะ
ใส่เบ็ดกบเนาะ เบ็ดปลา
ปลาหิวอยู่ของเพิ่นกิน
ปลาก็เฮาบ่ถืกให้เฮาพี่น้อง เบ็ดปลาเฮาบ่ถืกซ้ำพี่น้อง
อู้ สิกล้วยน้องโกโลนี่
นี่จ้ะ
นี่ซอยนี่ครับ ยังบ่หลาย
งูพี่น้อง
หลาย
เพิ่นนอนเนาะ งูเสือกก็จักคืองูแม่ซอยเนาะ ปลาก็ฮอดบ่ถืกเพียงพี่น้อง ต้องยามไวๆเนาะ เบ็ดปลาเนาะ มันมักหลุดไว ถืกแล้วหลุดไว ถืกไว หลุดไว
นี่หลอนไว้เนาะ ปลาบ่ได้ ปลาก็เว้าแล้ว
ถืกพี่น้อง หลังนี่นะ มันนี่แหละปลาค่อเนาะ ปลาค่อบ่ใหญ่พี่น้อง นี่ ปลาค่อกั้งประมาณตัวส่ำเนี่ย ส่ำนิ้วโป้ตีนพี่น้อง จนหงายท้อง คือเพิ่นเมื่อยแฮงเนาะ ถืกแต่เหิงหลาย ดิ้นแฮงนะพี่น้อง มานี่แหละตัวหนึ่งเนาะ มันๆ โอ้ หมากเบ็ดนะยังเหลือน้อยเดียว เกือบหลุดอะ แน่ กอน้อยเดียวพี่น้อง กอปากมันน้อยเดียวเนาะ แน่ จนสิหลุดแล้ว เที่ยวทำอิดเฮาก็ได้อยู่อันปลาค่อเนาะ ตัวหนึ่ง แล้วก็อันกบสามโตเนาะพี่น้อง อ๋อ ยามอีกเที่ยวที่ 2 เนาะพี่น้อง ไปลุ้นกันเที่ยวที่ 2 ว่ามันสิหมานให้เฮาอยู่บ่เนาะ เอาเลยเนาะพี่น้อง บัดนี้ยามเที่ยวที่ 2 บัดนี้เนาะ เที่ยวที่ 1 ได้สามโต สามโตกับปลาตัวหนึ่ง ปลาค่อน้อย เอาบ่หลายครับพี่น้อง พอแจ่วอยู่ ฮะ หนู
โอ้ย มันหลอนเบิดเนี่ย
โอ้ กบเป็นหลาย มันหากหลอนเนาะพี่น้อง
ตัวน้อย
นั่น ถืกแล้วตัวนี้เนาะพี่น้อง ถืกหลังหนึ่ง ถืกท้องอยู่
ตัวหัวใส่หลอนเบิดแล้ว
มาในหั่นละตัวหนึ่งพี่น้อง กบพอดีงามเนาะส่ำนี้ ต้มกินก็พอดี คำละสอง คำละโตเลยพี่น้องแถวนี้ <laughs> สดใสอยู่ อำลำเลย เอาบ่ถืกซ้ำพี่น้อง มันเดิกแล้วมันก็บ่กินเนาะ มันเซาเบิดยามกินมันเนาะ
มันหลอน มันหลอนเบิดเลย
เนี่ย
บ่เห็นมานี่
มีตากบหามันบ่ถืก
แม่เพิ่นเห็นบ่ตาหุ่มๆ
เต็มอยู่กบนะ มันหาบ่ถืกให้เนาะพี่น้อง มีแต่หลอน ถืกแล้วก็หลอน
รอบสุดท้ายแล้ว
อันนี้ไปเบิ่งกันเนาะ พ่อใหญ่โพนก็ถืกพี่น้อง ได้อยู่สองโตเนาะ อยู่หนองเฮา โอ้ เต้นเรื่อยๆ กบกะเฮาบ่ถืกให้ ใช่ละ นี่เด้ ถืกให้เสยพี่น้อง หมานให้แล้ว นี่ ตัวบักใหญ่พี่น้องตัวนี้ งามเนาะพี่น้อง งามเนาะตัวนี้ พี่น้อง หลังนี่ถืกให้เอาเสย อำลำพี่น้อง กบพอดีงามเนาะใส่นี่ นะ อำลำเลยพี่น้อง เต้นเงียๆ เงียๆ มันมาได้สองตัวแล้วพี่น้อง เที่ยวสองเนาะ ถืกในไฮ่นาเนาะตัวนี้ ไปหาเลาะกันต่อพี่น้อง วันนี้ เบ็ดปลาเฮาบ่ทันได้เห็นวี่แววเลยเนาะ วี่แววบ่ทันได้เห็นเลย ถืกปลาค่อ ปลาค่อน้อยตัวเดียว ถืกเพียพี่น้อง เบ็ดปลาเนาะ นะ หลังนี้ก็บ่ถืก หลุด มีแต่หลอน เบ็ดปลามันมักกินไวแล้วก็หลุดไวพี่น้อง หลุดเบิดแล้ว มาฮอดหนองเอาฮิตแล้วอันนี้พี่น้อง มาเบิ่งกันเนาะ นั่นหลังนี่ถืกให้เสยพี่น้อง น้อยเนาะพี่น้อง มันๆ นี่ พอดีงามเนาะใส่เนี่ย ตัวละคำ ตัวละคำเลยพี่น้อง อ๋อ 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 เดี๋ยวมาเต้นแฮงเนี่ย ໃກ້ຊິເບິດແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫາຢາມເບັດປາກັນຕໍ່ເນາະບາດນີ້. ເບັດປາແຖວນີ້ເຮົາໃສ່ແມ່ນຢູ່ຈັກສີ່ຫ້າຫຼັງລະ. ເຫັນປາຢູ່ ແຕ່ມັນບໍ່ຖືກພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ເຮົາບໍ່ຖືກໃຫ້ຊ້ຳ. ຫຼັງນີ້ກະ ນີ້ ຫຼັງນີ້ກໍບໍ່ຖືກອີກ. ຮະ ເບັດເພຍ ເພິ່ນວ່າຖືກເບັດກົບພີ່ນ້ອງ ບ່າວພວງກາຍເນາະ. ອ້າວ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງນີ້ຖືກໃຫ້ເຮົາເສີຍເນາະ. ນີ້ ມາແນວເສີຍ ມັນມອນ ນີ້ ໄດ້ແລ້ວຫຼັງນີ້. ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ໃນໜອງເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ກຸເນາະ ໄປກຸເອົາເລີຍບາດນີ້ 10 ປາຍຫຼັງແຫຼະ ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໄປເບິ່ງກັນບາດນີ້ ຊິຕິດໃຫ້ເຮົາອີກຢູ່ບໍ່? ທ່ຽວຄວາມຄິດໄດ້ຢູ່ປະມານຈັກໂຕວະ? ປະມານສີ່ຫ້າໂຕເນາະ. ມາເບິ່ງດູບາດນີ້. ເດ້ ໂຕນັ້ນຖືກບໍ່? ຖືກຢູ່ບໍ່ໂຕນັ້ນ?
ມັນທຳມະດາຫົວນີ້ເດ້ ຖືກແບບໝໍນັ້ນເດ້.
ຖືກແລ້ວໂຕນັ້ນພີ່ນ້ອງ.
ໄປໄວ້ຫາ ໄປໄວ້ຫາ ຄານີ້
ຫຼຸດແລ້ວ. ອ້າວ ໂຕນີ້ຖືກ
ໄປ ໄປໄວ້ ມັນຫຼຸດອີກ.
ອ້າວ ຖືກອີກແລ້ວວະ? ເອີ ຫຼຸດອີກແລ້ວວະ? ດຽວ ໂອ້ ຕິດໂຕນີ້ພີ່ນ້ອງ. ມັນໆ ໂຕນີ້ ໄດ້ແລ້ວໂຕໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ.
ກົບນີ້ມັນໜ້ອຍ ບໍ່ຫຼາຍ.
ນີ້ ມັນໆ ມາກຸເອົາພໍຈ້ະ. ຫຼຸດໄວໆນະ ຫຼັງນັ້ນຈົນຕິດແລ້ວ. ເອີ ຕິດອີກໂຕນີ້ ເງິນພີ່ນ້ອງ ມາອີກແລ້ວໂຕນີ້ ມີໂຕໃຫຍ່ເນາະ.
ໂຕໃຫຍ່ ມັນເຫັນບໍ່ ບາງຫັ້ນບໍ່ເຫັນ ມັນໂຕໃຫຍ່ເນາະ.
ມັນໆ ນີ້ ມັນໆແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສອງໂຕແລ້ວເນາະ ດຽວນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ໝານແຮງອີກແລ້ວ. ສາມໂຕນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ສາມໂຕແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສາມໂຕແລ້ວບາດນີ້. ແຕ່ເພິ່ນວ່າຖືກອີກໃຫ້ອີກນະ ຫຼັງໄດ້ບໍ່? ຫຼັງນີ້ຄືບໍ່ເຫັນ.
สามโตนี่เนาะพี่น้อง ได้สามโต แต่ละสี่โตพี่น้อง นี่ล่ะ ถืกแล้วมันหลุดเนาะ มันเกาะบ่คักพี่น้อง ใส่เบ็ดแล้ว เห็นเห็ดขาวเก็บมาแกงกิน พอดีแกงเลยพี่น้อง อ่อนๆ แซ่บๆ เนาะ ส่ำนี้เนาะ มาสรุปกันเนาะพี่น้อง ว่าเฮาได้เท่าใดเนาะ ได้หลายเติบอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ ได้อยู่ 10 ปลายโต เกือบเข้า 20 อยู่เนาะ ปลาหยัง ปลาค่อน้อยโตหนึ่งเนาะพี่น้อง กบก็พอดี พอดีต้มเลยโตส่ำนี้ พอดีงามเนาะ หมานๆ มื้อนี้ ใส่แล้วๆ ก็กู้เมือเลยเนาะมื้อนี้ บ่ได้มากู้เอาตอนเช้าเนาะพี่น้อง พอกระเทิน
ออกไป 10 โมง
เดี๋ยวนี้ก็ 9 โมงปลายเข้า 10 โมงแล้วพี่น้อง หมานเติบอยู่เนาะมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ถ้ามักก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวพ้วงแหน่เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย